สบายดีพี่น้อง วันนี้พบพ้ออยู่กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube บ่าวน้อยนาวาง วันนี้บ่าวน้อยสิพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดทาดตุมพะวังเนาะ เพิ่นกำลังสิมีงานแข่งเรือ ในวันที่สามสิบวันที่หนึ่งนี่เนาะ นี่ฝนกำลังเซาตกเพิ่นก็กำลังมาจองเทินจองหยังเนาะ เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ นี่เนาะนี่มันบรรยากาศภายในวัด ทางแคมป์เซเนาะพญานาค นี่ก็เรื่องมีแม่ค้า มาจองบ่อนจองหยังเนาะ วงดนตรีก็เพิ่นกำลังมาตั้งทางเหนือพู้น ปีนี้ช่วงเรืออยู่ที่นาวางมีวงดนตรีสองวงเลยปีนี้ได้ ทางใต้และก็ทางเหนือ ส่วนบ่าวน้อยมันได้ลงสไลเดอร์เอาเนาะเด้
กับตู้
อยู่ในวัดนี่เนาะ
กับตู้ กับตู้
นี่เป็นบรรยากาศในเดินวัดธาตุตุมพะวังบางยานี่ฝนตกเนาะเลยเศร้าแล้ว น้ำก็หงน้อยนึงนะผมไหลบ่ทันเนาะ ตอนนี้น้ำกำลังระบายลงไปที่ เซ บ่ลงกันแย่ลงนะแม่ เนาะระบายน้ำ ท่อระบายน้ำไปลงเซ มันตันบ่แย่นะแม่
เออมันตัด โอ้ยตัด
นี่เนาะพญานาค
โอ้ย ไปจ้า บ๊ายบาย
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยอันบุญนะว่างปีนี้ ฝนตกอยู่สุ่มกินเย็นดี พญานาคนี่บรรยากาศก็พอดีคัก ประมาณว่า มื้ออื่นมันได้เพิ่นสิเฮ็ดทุนเนาะเพราะว่าแข่งเรือกันวันที่สามสิบเพราะมื้อนี้มีฝนตกเลย สนามอยู่ที่นาวางนี่คักอีหลี
นี่ก็น้ำท่วม
ตอนนี้ก็อยู่ที่บรรยากาศ
บ้านบ้านน้ำท่วมน้ำบาดขายโลด
ในเดินวัดธาตุตุมพะวังเนาะมีน้ำกักอ่างน้ำขังหน่อยเนาะ เพราะว่าบรรยากาศเมื่อกี้นี่ฝนตกเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
ผู้ใดคิดสิมาขายเครื่องอยู่บ้านนาวางนี่ต้องเอาเรือมานำเด้
นี่ก็เป็นอ่าง อ่างเพิ่นเลี้ยงปลามีรูปปั้นรูปปั้นหยังก็ รูปปั้น เจ้าแม่จักเจ้าแม่หยังบ่น้อยก็บ่รู้คือกัน
แม่น้ำเจ้า
เบิ่งสิให้เบิ่งอันบรรยากาศภายในธาตุตุมพะวังเนาะ ในบรรยากาศธาตุตุมพะวังเนาะทางหลังบ่าวน้อยนี่เพิ่นมีกระโถตั้งไว้อยู่เนาะกระโถตั้งไว้เพิ่นว่ายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อที่มาเที่ยวงานแม่ค้าชาวขายอยากมาก็มาโลดเนาะวันนี้ลงอยู่ที่เนาะฝนตกฝนตกห้าโมงเช้านี่เนาะน้ำยังอ่างอยู่แต่ว่าในเดินวัดนี่มันเฮ็ดเป็นเดินปูนเบิดเลยเนาะนี่มันมักเด้งดึงอยู่ที่หน้าสไลเดอร์มีดอกไฟนำแหน่บ่น้อยเห็นอันนี้ก็รถบ่น้อยเนาะคันเดิม
เพิ่มเติมคือยางแตก
เพิ่มเติมก็ความแห้งเนาะ
เบรกแตก ทางโค้งเนาะเนาะ
บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสิพาไปเบิ่งประตูโขงประตูใหญ่ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งประตูโขงก่อนอันนี้แม่งแม่นประตูโค้งทางเข้าวัดธาตุตุมพะวังเนาะพี่น้องประตูโค้งทางเข้าวัดธาตุตุมพะวังบ้านนาวางใหญ่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนเข้ามาในเดินวัดนี่เพิ่นเทซีมังเบิดเลยเนาะเป็นเดินเทคอนกรีตเบิดเลยเข้าไปเข้ามานี่ก็แนมเห็นและธาตุเนาะธาตุตุมพะวังนี่ก็แม่นกุฏิใหญ่บ่อนพระอาจารย์เพิ่นอยู่เนาะทางในก็เป็นห้องน้ำถัดมาทางข้างประตูนี่ก็เป็นบ่อนเมี้ยนเรือส่วงเนาะเรือส่วงบ้านนาวางใหญ่เรือส่วงอันเจ้าพ่อตุมพะวังเนาะเพิ่นเขียนซะเรือสามสิบห้าเนาะถัดเข้ามานี่ก็เป็นทางมันเป็นถึงกับปูซีมังเบิดแล้วเนาะทางเพิ่นนี่ก็เข้ามาทางนี้ก็สิมีหอกลองเนาะยับๆเข้ามานี่ก็มีหอกลองหอกลองเพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะก็เลยสะอาดงามตาดีสีแจ่มใสบริสุทธิ์เพิ่นเฮ็ดสองชั้นหอกลองสองชั้นพี่น้อง ส่วนมหามหลังนี้ก็แม่นหอแจกเนาะ บ่อนเพิ่นเต้าโฮมทำบุญทำทานนั่นแหละเนาะ สอง สี่ หก แปด เก้า มียอดโซฟาอยู่เก้ายอดเนาะเพิ่นเฮ็ด ส่วนนี้ก็เป็นกุฏของครูบาอาจารย์มาพักเซาเนาะ บ่อนอยู่เพิ่น แล้วก็กุฏหลังน้อยถัดไปหั้นก็กุฏครูบาอาจารย์เนาะ ยับๆลงมาอีกก็เป็นประตูโค้งอีกเนาะ ประตูโค้งทั้งเข้าทั้งข้างเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตันแล้ว เพิ่นเอาผ้ามาใส่ แต่เก่านี่เป็นประตูโค้งหลวงเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย แต่เก่านี่เป็นประตูโค้งหลวงเลย แต่เก่านี่เป็นประตูโค้งหลวงเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นตันแล้ว แล้วเพิ่นเอาผ้ามาใส่เนาะ เพิ่นตันแล้วเพิ่นเอาผ้ามาใส่ แต่ว่าเพิ่นมาเจาะทางทางพี่เนาะ ทางแคมเซเพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นเฮ็ดกันเจือนพี่ ทางแคมเซบ่เพิ่นเฮ็ดกันเจือนพี่เนาะ ทางแคมเซเฮ็ดกันเจือนเนาะ อันนี้แม่นบรรยากาศอันกันเจือนแคมเซเนาะ บ่อนเพราะว่าสร้างพญานาคหั้นเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ มีแนวใดคืบหน้า อันบ่าวน้อยสิสิแจ้งให้ทราบอีก เกี่ยวกับงานบุญแข่งเรือวัดธาตุตุมพะวังบ้านนาวางใหญ่เนาะ ประมาณมื้ออื่นนี่แหละเพิ่นสิกล้าเพิ่นสิเกียมเนาะ เฮ็ดหลักศอกหลักไสแล้วบ่าวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งอีก จั่งใดก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งแหน่ กดไลค์กดแชร์ใส่กันสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย